เรื่องต่อไปจะพาไปดูการหาสาเหตุเครนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่มกันบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เร่งหาสาเหตุเครนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่ม พร้อมแนะให้ตรวจสอบหาแรงดึงในการวัดความสั่นสะเทือนของสะพานข้างเคียงด้วยค่ะ นายกมลตักกบุตรนายกสภาวิศวกรพร้อมผู้เกี่ยวข้องตั้งข้อสันนิษฐานกรณีเครนก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาถล่มเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งอาจเกิดจากการหลุดของหูช้างเหล็กที่ใช้เป็นฐานรองรับเครน แต่ต้องตรวจสอบให้ละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง เช่นการออกแบบรอยต่อที่ยึดหูช้างเหล็กกับเสา วัสดุที่ใช้ยึดมีกำลังรองรับน้ำหนักเพียงพอหรือไม่ วัสดุที่ใช้มีมาตรฐานตรงตามที่กำหนดหรือไม่และมีการควบคุมคุณภาพในการก่อสร้างหรือไม่ ทางด้านนายอมรพิมานมาศเลขาธิการสภาวิศวกรกล่าวว่า ประเทศไทยได้ก่อสร้างในลักษณะนี้มาหลายครั้ง และไม่เคยเกิดปัญหา ในกรณีนี้จะต้องหาสาเหตุโดยละเอียด และตรวจสอบวิศวกรที่ควบคุมการก่อสร้าง ว่ามีใบอนุญาตหรือไม่ ซึ่งการก่อสร้างสะพานที่มีความยาวเกิน สิบ เมตร วิศวกรที่ควบคุมจะต้องมีใบอนุญาต ระดับสามัญวิศวกร สาขาวิศวกรรมโยธาขึ้นไปทั้งนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย แนะนำให้ผู้รับจ้างทำผังแสดงความเสียหายของสะพาน และให้รื้อถอนในส่วนที่เสียหาย โดยให้นำชิ้นส่วนที่เสียหายห้ามนำกลับมาใช้อีก ขณะเดียวกันจะต้องตรวจสอบหาแรงดึงของสะพานข้างเคียงด้วย ส่วนการบริหารความปลอดภัยขณะก่อสร้างมี สาม ส่วนสำคัญ คือการจัดความปลอดภัยในสถานที่ก่อสร้าง โดยกั้นอาณาบริเวณการก่อสร้างให้มิดชิด จัดความปลอดภัยในการใช้เครื่องจักรจัดความปลอดภัยส่วนบุคคล เช่นกำหนดการแต่งกายของผู้ทำงานค่ะ